ง สนับสนุนโดย m c q u a r i DW28
SET Index อยู่ที่ 1315 นะคะ ตอนนี้คุณณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์จากบริษัทหลักทรัพย์ CGS-CIMB อยู่กับเราแล้วนะคะ พี่เปียกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหมวยครับ
ค่ะ ข่าวร้ายมาเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ต้อนรับไตรมาส
ครับ
3 แบบนี้นะคะ เซ็ตอยู่ที่ 1315 ค่ะ พี่เปียกมองกรอบยังไงบ้างคะ
ก็แนวรับอยู่แถวๆ1,300เนี่ยนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะเอาอยู่หรือเปล่านะ
ค่ะ
เดี๋ยวรอตามสักพักดิ ทีนี้มันมีเงื่อนไขนิดนึงถ้าอาทิตย์นี้เขายืนเหนือ1,320ไม่ได้ก็โอกาสจะหลุด1,300มันมีสูงครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้น 1320 เป็นแนวรับแรกยืนไม่ได้ลงไปต่อที่ 1,300 ตอนนี้ 1,315 ก็ดูเหมือนก็ไม่รู้ว่ายืนได้ไหมต้องไปดูใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าแรงขายมันมาพอสมควรแรง rebound แทบไม่ค่อยมี
ค่ะ ทีนี้ถ้าหลุด 1,300 นี่downside ด้านล่างขนาดไหนคะ
Downside ข้างล่างจะอยู่เต็มที่ก็น่าจะแค่1,270นะครับ
ค่ะ
แล้วก็
1270
คือตอนนี้เรากำลังหาจังหวะซื้ออยู่แต่ว่าดูจากแรงซื้อแล้วยังคิดว่ารอไหวอยู่
ค่ะ
เราก็ไม่แน่ใจว่าจะซื้อตรง1,300หรือ1,270 80เดี๋ยวเราดูกันอีกทีนึงแต่ว่า เราเนื่องจากพอเราขายด้านบนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาหาจังหวะรับด้านล่างเนี่ยตอนนี้จังหวะรับมันไม่เปิดให้คือแรงซื้อมันไม่เข้ามาในแบบที่มีนัยสำคัญนะครับหมวย
ค่ะ
ก็เลยรออยู่ข้างนอกเนี่ยผมก็รออยู่
ค่ะ แสดงว่าคือแนวรับเนี่ยมันก็เหมือนแบบจะหลุดอะไรแบบนี้ นะคะ
แรงซื้อไม่ค่อยมั่นใจว่ามันจะแข็งคือเวลาเราดูแนวรับสำคัญที่จะลงมาทดสอบเนี่ยเราต้องดูว่ามันแข็งแรงไหมไอ้แข็งแรงไหมมันขึ้นอยู่กับว่าแรงซื้อที่เข้ามาในช่วงนั้นนะครับ
ค่ะ
ว่ามันจะยันเซตที่ระดับ1,300อยู่ไหมหรือว่าตรงไหนอยู่เราก็จะซื้อตรงนั้นแหละครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่เห็นสัญญาณแบบนี้เลยในตลาดหุ้นครับ
ค่ะ ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแนวรับ 1,300 1270 ส่วนแนวต้านล่ะคะ ก็จะเป็น 1320 ได้ไหมคะ
ได้ครับ1320ได้ครับแล้วก็ผ่านขยับขึ้นไปก็แค่1350ครับไม่เกินนี้แล้วครับ
ค่ะ ไม่เกินนี้นะคะ 1350 นะคะ ขอกลยุทธ์นิดนึงนะคะ ปลายไตรมาส 2 เข้าสู่ต้นไตรมาส 3 ค่ะ
เข้าใจว่างบบางตัวจะออกมาดีกว่าที่คาดแล้วก็ แย่กว่าที่คาดนะครับ แต่วิธีสังเกตง่ายๆคือถ้าจากนี้ไปมีแรงขายออกมาเยอะๆแปลว่าตัวนั้นน่ะอาจจะมีงบที่แย่กว่าที่คาด
ค่ะ ค่ะ
คาดเราใช้เส้นค่าเฉลี่ย50วันเป็นเกณฑ์นะครับ ดังนั้นตัวที่น่าสนใจในช่วงจากนี้ไป จนถึงประกาศงบเนี่ยตัวที่ไหนที่สามารถยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย50วันได้ก็ถือว่าแข็งแรงใช้ได้เลยครับ
ค่ะ ยืนเส้น 50 วันได้ก็คือแสดงว่าหุ้นยังเป็นขาขึ้นอยู่แบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับยังสู้ได้อยู่ครับแรงซื้อยังใช้ได้อยู่
ค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่มีหุ้นตัวไหนอยู่ให้ดูที่เส้นค่าเฉลี่ย 50 วันว่าหุ้นตัวเองยังคงสตรองอยู่หรือเปล่า
ครับผม
นะคะ แล้วก็ดูตามแนวรับถ้าเกิดจะเข้าซื้อนะคะ ส่วน top pick มีแนะนำไหมคะ หรือว่าช่วงนี้อาจจะต้อง wait and see
มีครับก็คือเลือกตัวที่ เหนือเส้นค่าเฉลี่ย50วันในการเฝ้าดูนะครับแล้วก็เห็นจังหวะลงมาก็ทยอยซื้อตามแนวรับนะครับแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ก็มี CPF ครับยังยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย50วันได้
ค่ะตัวนี้เส้น50วันอยู่ที่เท่าไหร่คะ
30 บาทครับหมวย
30 บาทนะคะตอนนี้ 31 บาท
ครับ ครับตอนนี้31 บาท31 บาท31 บาทสลึง
ค่ะเพราะฉะนั้น30 บาทจะเป็นจุด stop ไหมคะหรือว่า
ไม่ฮะเป็นจุดซื้อ
อ๋อ
ระบบที่ผมเซตไว้ก็คือไม่จำเป็นต้อง stop ครับ
ค่ะคือจุดซื้อ30 บาทนะคะส่วนจุดขายล่ะคะ
ครับ จุดขายตอนนี้เต็มที่คือ32 33ครับไม่เกินแล้วครับ
32 33นะคะช่วงนี้ก็
ก็คือประมาณสัก 5% ถึง 7-8% ด้านย่านนี้ครับ
ค่ะเล่นสั้นอยู่นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะนะคะสรุปทิ้งท้ายกลยุทธ์ในไตรมาส 2ให้สักนิดนึงได้ไหมคะว่าตอนนี้เรากำลังจะผ่านไปแล้วนะคะ
ไตรมาส 2เนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่จากนี้ไปจะเริ่มถอยลงมานะครับเนื่องจากมันขึ้นมาสูงในตอนต้น ตอนปลายไตรมาส 2นี้พอมันลงมาเนี่ยเรากำลังหาแนวรับอยู่ครับแนวรับนี่เป็นจุดซื้อนะครับเพียงแต่ว่าเราตอนนี้เราประมาณกันว่า
ค่ะ
1,300 บ้าง 1,270 บ้างเนี่ยแต่ว่าเวลาจะรับจริงๆเนี่ยให้เข้าไปดู แรงซื้อตรงนั้นอีกทีนะครับเป็นจังหวะซื้อครับในช่วงกรกฎาคมเนี่ยเป็นจังหวะซื้อแต่ว่า ขอให้รอบคอบนิดหนึ่งเท่านั้นเองครับ
ค่ะได้ค่ะยังไงขออนุญาตตามต่อกับพี่เปียกในสัปดาห์หน้านะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะค่ะพี่เปียกณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์จากบริษัทหลักทรัพย์ CGS-CIMB นะคะก็กลยุทธ์การลงทุนนะคะแนะนำให้กับเราในวันนี้นะคะ แรงซื้อยังแผ่วๆอยู่เพราะฉะนั้นแนวรับของเซ็ตนะคะก็จะอยู่ที่บริเวณ 1,300 ตอนนี้ 1,319 นะคะแนวต้านอยู่ที่ 1320 นะคะ ถ้าผ่าน 320 1320 ไปได้แนวต้านถัดไป 1350 ไม่น่าเกินจากนี้แต่ดาวไซด์ด้านล่างคือถ้าหลุด 1,300 ลงไปนะคะยืน 1,200 1,320 ไม่ได้แนวรับถัดไป 1,300 ถ้วนๆถ้าหลุด 1,300 ยืนไม่ได้ดาวไซด์ลงไปอีก30 จุดคือ 1270 นั่นเองนะคะก็เป็นมุมมองนะคะของตัวตลาดที่ยังคงมีความเสี่ยงนะคะในช่วงนี้ค่ะเพราะฉะนั้นกลยุทธ์สำหรับใครที่จะเทรดหุ้นนะคะในช่วงจังหวะนี้นะคะ คงจะต้องไปดูนะคะที่ตัวหุ้นที่สามารถยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยนะคะ30 วัน 50 วันได้นะขออภัยเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันได้ดูมอนิเตอร์หุ้นของท่านนะรายตัวหรือในกรณีที่ซื้อหุ้นแนะนำนะคะก็จะมีตัวของ CPF ที่ยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันได้นะคะจะมีแนวรับอยู่ที่ 30 บาทแนวต้านจะอยู่ที่ประมาณ 32-33 รอย่อนะคะตัวนี้ 30 บาทแนวต้าน 3233 นะคะช่วงจังหวะแบบนี้นะคะรอย่อนิดหนึ่งนะคะแล้วก็กำไรนะคะ ไม่ต้องหวังกำไรมากนะคะ 3-5% ก็ปิดปลิวนะคะก็คือ take profit นั่นเองนะคะ เป็นกลยุทธ์นะคะส่วนกลยุทธ์ของพี่เปียกนี่คือที่บอกว่าไม่ต้องมี stop นี่คือเป็นการแบ่งซื้อไม้นะคะก็คือว่าท่านซื้อเข้าไปไม้แรกนะ30 บาทถ้ามันลงไปก็ซื้อไม้2นะคะเพราะว่าจะเป็นหุ้นที่เป็น หุ้นไซส์ใหญ่แล้วก็เป็นเกรดดีหน่อยนะคะเขาจะมีกลยุทธ์การเข้าซื้อหุ้นของเขาเป็นส่วนตัวนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องลองศึกษาดูนะคะ มาดูนะคะในกรณีที่ถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยชอบนะคะใช้เครื่องมือทางการเงินในการเข้าเทรดเข้าช่วยเพิ่มผลตอบแทนให้สูงกว่าการซื้อหุ้นแม่เนี่ยอย่างตัวของ CPF หุ้นแนะนำหุ้นแม่ในวันนี้นะคะคือตัวของ CPF เนี่ยนะคะก็จะมีทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกที่ช่วยเพิ่มผลตอบแทนในการลงทุนนะคะแต่ว่าผลตอบแทนที่สูงจะมาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงด้วยเพราะฉะนั้นท่านต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนในการใช้ DW เข้าเทรดเพื่อเพิ่มผลตอบแทนนะคะอย่างตัว DW ที่เกี่ยวข้องกับหุ้นแนะนำในวันนี้ก็จะมีตัวของ CPF 28C2011A นะคะตัวนี้ค่า Gearing จะอยู่ที่ 4.3 Sensitivity อยู่ที่ 0.94 นะคะใครที่ชอบเทรด DW นะคะใครที่ชอบเก็งกำไรใครที่ชอบหาทางเลือกในการลงทุนขอให้ช่วยเลือกนะคะค่ายนี้เลยค่ะดีมากๆเลยสภาพคล่องสูงกิจกรรมดีๆฟรีสัมมนาเยอะไปหมดนะคะหมายเลข28 Macquarie ค่ะ DW28 นะคะเลือกหมายเลข28 Macquarie นะคะก็จะมีหุ้นแนะนำมากมายนะคะที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็จะมี DW ที่เกี่ยวข้องกับหุ้นแนะนำด้วยนะคะก็สำหรับใครที่ต้องการจะศึกษาข้อมูลการเทรด DW เพิ่มเติมสแกน QR Code หรือ @thaidw ได้เลยนะคะศึกษารายละเอียดกิจกรรมดีๆฟรีสัมมนาได้นะคะหรือว่าอีกหนึ่งช่องทางนะคะคือทางด้านของเว็บไซต์ www.thaidw.com ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie DW28 ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaidw.